ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสกลนครนำกำลังพลร่วมลงแขกเกี่ยวข้าวตามโครงการปลูกข้าววันแม่เกี่ยวข้าววันพ่อ ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดทหารบกสกลนครค่ายกฤษศรีวราพลตรีกนกผู้ม่วงผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสกลนครพร้อมด้วยคณะแม่บ้านจังหวัดทหารบกสกลนครนำกำลังพลร่วมลงแขกเกี่ยวข้าวตามโครงการปลูกข้าววันแม่เกี่ยวข้าววันพ่อเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระชนมายุพระชนมพรรษา 87 พรรษาและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 82 พรรษาเพื่อลดต้นทุนการทำนาโดยใช้แรงงานในครอบครัวและชุมชนในรูปแบบของการลงแขกที่เป็นประเพณีของชาวนาไทยที่มีมาแต่โบราณแสดงถึงความสามัคคีปลูกฝังความรู้ด้านการเกษตรข้าวที่ปลูกในแปลงนาดังกล่าวนั้นกำลังพลทำเองทั้งหมดทุกขั้นตอนส่วนผลผลิตที่ได้นอกจากจะเก็บไว้เพื่อบริโภคภายในหน่วยแล้วบางส่วนนั้นจะนำไปขายเป็นสวัสดิการของกำลังพล